คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับนี้เราก็มาอยู่เกม 7 บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันจันทร์แบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเกม 7 บาทนะครับเขาก็มีข้อมูล patch preview ที่จะ Update ในวันพรุ่งนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีอะไร Update เข้ามาบ้างนะครับ เยอะขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ แจ้งปิดปรับปรุงและ Update ในวันที่ 24 เดือน 8 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟครั้งใหญ่นะครับ ตั้งแต่เวลา 8 โมงจนถึง 11 โมงตรงนะครับ เป็นระยะเวลารวมทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมมา logout ออกเกมก่อนเวลา 8 โมง เพื่อป้องกันข้อมูลของเราเสียหายด้วยครับ Update รอบนี้นะครับ จะเป็น Update เพื่อฉลองเปิดให้บริการ The Seven Deadly Sins Grand Cross ในเซิร์ฟเวอร์ Global ครบรอบ 1.5 ปีนะครับ ก็อย่างแรกสุดนะครับ จะมีการเพิ่ม quest แล้วก็ stage หลักของบทที่ 19 นะ และอัศวินคนใหม่นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ประกายแสงจุติ ปฏิญาณแห่งแสงรูเชลนะครับ ก็สำหรับรูเชลตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวละคร Holy War Festival นะ ซึ่งเมื่อเราสะสมครบ 900 แต้มนะครับ เราจะสามารถเลือกรับรูเชล เซลดิสเฟสหรือว่าดัตตินเป็ดนะครับ ได้ 1 ตัวนะ ตู้รูเชลพวกนี้นะครับ ตัวละครน่าจะเป็นตามนี้นะ ซึ่งตู้นี้เนี่ยต้องบอกว่ามันรวมตัวละครที่ดี ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณครึ่งๆเลย คือตัวละครที่ออกมาเนี่ยครึ่งหนึ่งคือใช้ได้เกือบหมดเลยนะ แล้วก็จะมีอยู่แค่ส่วนน้อยนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าคอนเทนต์ของมันอาจจะไปได้ไม่เยอะนะครับ โดยเฉพาะใครที่อยากจะเล่นทีม comp เผ่านางฟ้านะครับ ผมแนะนำว่าตู้นี้นี่ควรเปิดมากๆนะ เพราะตัวละครที่ใช้ในทีมเนี่ยอยู่ในตู้นี้แบบครบเลยครับ ก็สำหรับความสามารถของรูเชลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในช่วงท้ายคลิปนะ ต่อมากิจกรรมใหม่นะครับ มีอะไร Update เข้ามาบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันแรกสุดครับ กิจกรรมสุ่ม Step Up 7 บาท สุดพิเศษครบ 1.5 ปีนะครับ เราจะสามารถรับตั๋วสุ่มได้สูงสุด 110 ครั้งนะครับ กิจกรรมครบ 1.5 ปี part แรกนะครับ หรือว่าครึ่งแรกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโหต้องบอกว่ากิจกรรมถือว่าเยอะนะ ภารกิจสุดพิเศษ 1.5 ปีครึ่งแรกนะครับ สงครามบอสกิจกรรมอาบอและศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับ ก็สำหรับบอสกิจกรรมอาบอนะครับ จะเป็นตัวนี้นะ ถือว่าเป็นตัวใหม่นะครับที่ Update เข้าเกมครั้งแรกเลยคลังเสบียงส่องแสงฉลองครบ 1.5 ปีนะครับ กล่องสมบัติส่องแสงของฮอกจังนะครับ แล้วก็ทอง Payback กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัตถุดิบกับ King และสุดท้ายกิจกรรมบูธครับสำหรับกิจกรรมบูธนะครับ มาถึง 7 อย่างนะ มีทั้ง EXP 3 เท่านะครับ พลังงานใน stage หลักแล้วก็ stage ฟรีลดลง 50%เล่น quest หลักต่อฟรี 1 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราตาย เปิดร้านค้าประจำหมู่บ้านทั้งหมด เพิ่มจำนวนครั้งในการซื้อของในร้านค้าเบตเตอร์เลตนะครับ กิจกรรมลดไอเทมพัฒนาอัศวิน เฮ้ย เดี๋ยวนะ กิจกรรมลดไอเทมพัฒนาอัศวิน อันนี้คือใช้ของพัฒนาลดลงเหรอ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ถ้าเกิดใช้ลดลงนี่ถือว่าดีมากนะ เพิ่มอัตราเสริมพลังอัศวินสำเร็จครั้งใหญ่แล้วก็สำเร็จขั้นสูงสุดนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่จะ Update เข้ามาในวันพรุ่งนี้เพื่อนๆ ส่วนกิจกรรมต่อสู้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมี Update มาแค่อย่างเดียวนะ เป็นกฎเกณฑ์แห่งบาป2ครับ เคลียร์ครั้งแรกนะครับ เราจะได้ขวด stamina นะครับ ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะ ถ้าเกิดเคลียร์ครบเนี่ย โอ้โห 1 2 3 4 5 เราจะได้รับขวด stamina ถึง 20 ขวดเลยครับ ต่อมาเพิ่ม costume แล้วก็กิจกรรมลดราคา costume นะครับ costume ที่ Update เข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็แน่นอนเป็นตัวละครใหม่นะ แต่ชุดแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดที่เราต้องใช้เพชรซื้อนะครับ ส่วนชุด 2 กับชุด 3 ก็คงจะเป็นชุดระดับ UR นะที่เราจะต้องเติมเงินซื้อก่อนนะครับ ส่วนลดราคาจำหน่าย costume นะครับ รอบนี้เนี่ยจะลด costume ของกลุ่มอัศวินวายร้าย1กับ2นะครับ ซึ่งจะเป็นการขายแบบแยกชิ้นนะ แพ็กเกจฉลองครบรอบ 1.5 ปีนะครับ ก็จะมีทั้งแพ็กเกจพัฒนา แพ็กเกจพัฒนาอุปกรณ์นะครับ แพ็กเกจเสริมพลัง costume แพ็กเกจพัฒนาบวกตั๋วอัศวินทุกวันนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการเร่งอัปเกรดตัวละครนะครับ อัปเกรด ID เนี่ย แพ็กเกจเหล่านี้ก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้เยอะนะ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีโบนัสร้านค้าเพชรนะที่จะขายพร้อมกับตั๋วสุ่ม ตู้ Gacha festival ด้วยนะครับ ส่วนแพ็กเกจข้ามขีดจำกัดราคาพิเศษเนี่ยเขาก็จะมีการ reset จำนวนครั้งในการซื้อให้ด้วยนะ พรุ่งนี้นะครับจะมีการเพิ่มหอคอยแห่งการฝึกฝนแบบใหม่นะครับชั้นที่ 7 ถึง 9 นะ คือเพิ่มทีเดียวถึง 3 ชั้นเลยครับ ก็สำหรับใครที่รอคอยหอคอยแห่งการฝึกฝนนะครับพรุ่งนี้เนี่ยได้เล่นแบบจุใจแน่นอนนะ อัพทีเดียว 3 ขั้นเลย แล้วก็ของรางวัลนะครับที่ได้ก็ตามนี้เลยครับ เพิ่มแพ็กเกจการ์ดแล้วก็ artifact แบบใหม่นะครับสำหรับ Effect Set Artifact ใหม่นะครับมี 2 อันเพื่อนๆ อันแรกนะครับจะเป็นนางฟ้าทั้ง 2 ร่างนะครับ จะเพิ่ม damage อัศวินพวกพ้องที่มีอัตลักษณ์ 4 จตุรเทพเผ่านางฟ้านะครับ สร้างแก่ศัตรูเพิ่มขึ้น 10%ในโหมดวิวาทครั้งใหญ่นะครับ อันนี้วิวาทครั้งใหญ่เนี่ยคือโหมด PVP แบบ 3v3 Auto นะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเราอัศวินศักดิ์สิทธิ์ครับ จะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องระดับตั้งต้น R นะครับ สูงขึ้น 30%เลยนะ ใน PVP ครับ ส่วนการ์ดใหม่นะครับก็จะมีรอยยิ้มนางฟ้า ประกายแสงจุติ เปิดฉากทักทายประตูสวรรค์แล้วก็แสงสว่างแห่งความเมตตานะครับ เอาจริงสำหรับการ์ดปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยยังมีไม่เยอะเลยนะ <laughs> การ์ดใหม่นี่มาอีกแล้วนะครับ แล้วก็แพ็กเกจการ์ดใหม่เนี่ยจะเพิ่มแพ็กเกจการ์ดพื้นหลัง 2 นะครับ และสำหรับกิจกรรมที่ Update มาในรอบนี้ครับแน่นอนก็มีซองการ์ดมาให้เราด้วยนะครับ ก็จะสามารถรับได้จากศูนย์แลกเปลี่ยนสงครามบอสกิจกรรมนะครับ สูงสุดสามารถซื้อได้ 3 ชิ้นนะ ต่อมาการปรับปรุงระบบ Artifact นะครับสำหรับ Artifact ในรอบนี้เนี่ยเขาก็จะมี Update นะครับทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะ เพราะว่าเราจะสามารถเช็คได้นะครับว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยช่องทางลับได้จากไหนบ้างนะครับ ก็อย่างเช่น โรงเตี๊ยมหมวกหมูป่า Hawk ตัวนี้นะครับ CH003 เนี่ยเราสามารถกดช่องทางลับนะครับมันก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมานะจะบอกเราเลยว่ามันอยู่ในซองแพ็กการ์ดแพ็คไหนนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับการ์ดที่ขายตามเมืองต่างๆนะครับที่เราเคยซื้อไปแล้วนะมันจะขึ้นบอกนะครับว่าเรามีอยู่หรือยังนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยเราซื้อไปปุ๊บพอมาอีกวันเนี่ยเราซื้อได้อีกนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่บอกนะว่าเราซื้อไปแล้วหรือว่ายังไม่ซื้อนะครับต้องไปเช็คเองในกระเป๋านะตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับกันคนซื้อผิดพลาดนะเพราะว่าราคาใบหนึ่งนะครับที่มันขายแบบเป็นใบเนี่ยแบบตามเมืองเนี่ยก็ตกใบละ10 ล้านเลยครับต่อมาเพิ่มระบบอัตลักษณ์อัศวินนะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเพิ่ม หัวข้ออัตลักษณ์ในข้อมูลอัศวินนะครับนี่จะอยู่ต่อจากเผ่าพันธุ์เลยนะโดยเราจะสามารถดู effect artifact แล้วก็การปรับใช้ตามเงื่อนไขที่กำหนดได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะ Update เผื่ออนาคตนะซึ่งอนาคตเนี่ยน่าจะมีอัตลักษณ์หลายรูปแบบมามากขึ้นนะอย่างเช่นพวกแก๊ง7บาปนะครับหรือว่าจะเป็นพวกแก๊งเผ่าบัญญัตินะครับผมว่าอนาคตเนี่ยมีมาแน่นอนนะสำหรับเซต artifact นะครับนอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงหัวข้อฟิลเตอร์อัศวินนะครับตรงนี้ผมบอกเลยเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชอบตรงนี้นะครับเพราะว่าปัจจุบันเกม7บาปนะตัวละครในเกมถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเราหาตัวละคร กันไม่ค่อยเจอนะนอกจากนี้ครับยังมีอันนี้เลยครับโอ้โหอันนี้ผมบอกเลยชอบมากครับคือเพิ่มฟังก์ชันค้นหา skill ของอัศวินนะครับสมมติบางทีเนี่ยเราอยากเล่นทีม King ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวละครตัวไหนนะครับที่มีความสามารถในการใช้พิษใช้เลือดออกบ้างนะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดทีมลงคอนเทนต์ต่างๆนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเราจะสามารถหาอัศวินที่มี skill ที่เราต้องการนะครับได้สะดวกมากเลยนะและสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปรับปรุงรางวัลเส้นทางอัศวินนะครับทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยได้รับของที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เล่นเกมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะนอกจากนี้ครับจะมีการปรับรางวัลเมื่อเราชมโฆษณาด้วยนะซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าโคตรโคตรดีครับเพราะว่า ก่อนที่จะ Update นะครับปัจจุบันเนี่ย เราจะเปิดตู้ Gacha ฟรีวันละ1ครั้งได้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะเปิดได้เฉพาะ Gacha part 1เท่านั้นนะครับแต่ว่าหลังจากการ Update พรุ่งนี้นะเพื่อนๆจะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะสุ่มฟรี part ไหนนะเพราะตอนนี้ตู้ Gacha เนี่ยมันมีถึง3 part นะเพื่อนๆแล้วก็ part 3เนี่ยเอาจริงรวมตัวละครดีๆค่อนข้างเยอะนะครับก็ถ้าแนะนำนะผมแนะนำว่าให้ไปสุ่มฟรี part 3นะหลังจาก Update ในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนการปรับปรุงอื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะจะมีการปรับข้อความข้อมูลธาตุใน pop-up ของข้อมูลศึกทำลายล้างนะครับเป็นแบบไอคอนนะแล้วก็จะมีการเพิ่มไอเทมคอสัตว์อสูรเบลมอสนะครับให้เราสามารถใช้บริจาคในกลุ่มอัศวินได้นะแล้วก็จะมีการเพิ่ม cutscene ท่าไม้ตายสำหรับ costume เครื่องแบบกลุ่มอัศวินจันทรากับเครื่องแบบกลุ่มอัศวินตะวันนะครับและสุดท้ายครับสำหรับสิ่งที่จะหมดในวันพรุ่งนี้ที่จะถูกนำออกจากเกมนะหอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรมซีซั่นที่7นะครับจะถูกเอาออกในวันพรุ่งนี้นะอย่าลืมไปเคลียร์ให้จบนะครับตรงนี้ของรางวัลเยอะมากกิจกรรมสุ่ม Step Up วันหยุดสุดพิเศษนะครับก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมเทศกาลวันหยุดฤดูร้อนทั้ง part 1 part 2เนี่ยจะถูกนำออกจากเกมทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้วันสุดท้ายครับไปเคลียร์กันด้วยเพื่อนๆอ๋อไม่ใช่แค่ part 2นะ part 3ด้วยครับ ทั้ง 3 part นะเพื่อนๆไปเคลียร์กันให้จบวันนี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยผมบอกเลยพลาดอันไหนเนี่ยเสียดายแย่เลยนะส่วนแพ็กเกจนะครับลดราคาเสริมพลัง costume summer แพ็กเกจฉลอง Update ศึกชิงชัยกลุ่มอัศวินแล้วก็ร้านค้าโบนัสเพชรเติมนะครับกับเพิ่มโบนัสร้านค้าเพชรใหม่เนี่ยก็จะถูกนำออกในวันพรุ่งนี้นะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น <laughs> ข้อมูลที่ Update เข้าเกมในวันพรุ่งนี้นะต้องบอกว่าเป็นการ Update ระบบครั้งใหญ่นะครับรวมไปถึง Update กิจกรรมใหม่ๆเนี่ยก็ยังหนาแน่นเช่นเคยนะสำหรับทุกๆ2สัปดาห์นะครับก็สำหรับก่อนที่จะจากกันนะครับรอบนี้เนี่ยผมก็ นำข้อมูลนะครับชั้น 7 8 9 นะว่าเราควรจะใช้ทีมอะไรนะครับมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะก็สำหรับชั้น 7 นะครับนี่เลยครับตัวละครที่แนะนำนะครับป๋าเดอะวันนะครับซาริเอลเฟสบันนะครับ merlin เฟสดัต Lostvayne แล้วก็ดัตตินเป็ดนะจะเป็นตัวละครแนะนำที่ใช้ในหอชั้น 7 ที่จะ Update เข้ามาใหม่นะครับส่วนชั้นที่ 8 นะครับมีตัวอะไรบ้างนะก็นี่เลยครับ ป๋าเดอะวันนะครับเอสคานอร์เขียว derieri แดงซาริเอลแดงนะครับอาร์เธอร์เขียวบันเขียวโกเทอร์เขียวแล้วก็ merlin เขียวนะ แล้วก็สุดท้ายครับชั้น 9 นะครับสำหรับชั้น 9 เนี่ยตัวละครที่แนะนำนะครับโอ้โหเหลือน้อยสุดเลยจะมีเฟสบันนะครับซาริเอล merlin เฟสแล้วก็โกเทอร์เขียวครับสำหรับบอสตัวใหม่นะครับจะเป็นธาตุสีเขียวนะเพราะฉะนั้นตัวละครที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสีแดงนะครับ สายโจมตีที่แนะนำนะครับที่ใช้ได้ดีๆเลยนะจะมีซาริเอลนะครับเคียวป่าแดงนะครับดัตมันแดงเลมนะครับล็อกซี่แดงแล้วก็ derieri แดงครับส่วนตัวละคร support นะครับก็จะมีโกเทอร์ทั้ง2สีนะเจเรโก้สีแดงระดับ SR นะครับแล้วก็อาร์เธอร์สีเขียวกับสีแดงครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร buff เสริมความแรงในด้านโจมตีนะและบอสตัวนี้นะครับมันมี debuff ด้วยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นควรจะเอาตัวละครที่มีความสามารถในการล้าง debuff ติดไปด้วยครับไม่ว่าจะเป็น eastin แดงก๊อกซิเนียแดงนะครับซาเนลี่เฮลบัมฟ้าหรือว่า King ฟ้านะครับก็ตัวอย่างทีมแนะนำนะครับซาริเอลปาร์ตี้นะก็จะมีเป็นซาริเอลโกเทอร์เขียวเคียวแล้วก็กล็อกซิเนียนะครับหรือว่าถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยก็อาจจะใช้เป็น mono red ได้นะเพราะว่าที่การ์ดอาร์เธอร์ buff ขั้น3เนี่ยมันจะป้องกัน debuff ทุกอย่างด้วยนะครับก็จะมีเป็นโกเทอร์แดงอาร์เธอร์แดงป่าแดงแล้วก็เจริโกแดง support ครับก็สำหรับ content นี้นะครับของรางวัลมีอะไรบ้างนะจำนวนการเคลียร์นะครับถ้าครบ 20 รอบเนี่ยก็จะสามารถรับตรงนี้ได้หมดเลยนะแล้วก็ของรางวัลที่แลกนะครับในสูตรแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะตามนี้เลยครับหลักๆที่สำคัญนะน่าจะเป็นชุด costume นะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีนะแล้วก็ซองการ์ดนะครับทั้ง 3 อันเลยนะควรจะแลกให้ครบครับสุดท้ายนี้ครับเรามาดูรูเชลมาการ์เล็ตนะครับว่าโหดขนาดไหนนะ ก็คะแนนนะครับ10เต็ม10เลยเพื่อนๆคะแนนรวมเนี่ย S 3ตัวนะครับโหมดความยากระดับสูงได้ S 2ตัว PVP ก็ S 3ตัวนะครับแล้วก็โหมด PVP แบบ 3v3 ก็ได้ SS เช่นเดียวกันนะเซตอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับของรูเชลตัวใหม่นะจะเป็นเซตเลือดกับป้องกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้ damage แรงๆก็สามารถใช้เซตเป็นโจมตีป้องกันได้ครับและสุดท้ายครับเรามาดูความสามารถ skill ของรูเชลตัวใหม่นะสำหรับท่าแรกนะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูแบบหมู่นะครับแล้วก็ โจมตีแบบไม่สนใจ defense นะถ้าเปรียบเทียบง่ายสุดเนี่ยจะเหมือนกับ ดัน Lostvayne เลยเพื่อนๆ ส่วนท่า2ครับจะเป็นท่า buff ที่ต้องบอกว่าเป็น buff ที่โกงสุดในเกมก็ว่าได้นะ <laughs> เพราะว่ามันแบบ มันทำได้หลายอย่างมากเพื่อนๆ ลองดูครับขั้น1นะครับจะสามารถ remove debuff ออกจากสมาชิกทุกคนได้นะ ซึ่งปกติแล้วนะครับตัวละครที่มีความสามารถ remove debuff เนี่ยไอ้การครั้งแรกเนี่ยก็จะมีแค่ความสามารถ remove debuff ใช่ไหมจะไม่มีอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่า <laughs> รูเชลตัวใหม่นะครับอาจจะเพราะเป็นตัว friend นะ มันมีความสามารถเพิ่มมาอีกครับ จะสามารถเพิ่ม damage ที่สร้างได้กับศัตรูนะครับสูงถึง 30%ครับ แล้วก็ยังลด damage ที่ได้รับจากศัตรูนะครับลดลงอีก 20%ด้วยนะครับ ที่สำคัญมันอยู่นาน 2 turn นะ แล้วก็ที่ขั้น 2 เนี่ยก็จะเพิ่มนะครับจาก 30 เป็น 45 แล้วก็รับ damage เนี่ยลดลงจาก 20 เป็น 30 ครับ สุดท้ายครับที่ขั้น 3 นะครับ นอกจากจะสร้าง damage เพิ่มเติมแรงขึ้น รับ damage ลดลง ล้าง debuff แล้วนะครับ มันยังเพิ่ม basic stat พื้นฐานให้กับพวกพ้องนะครับ สูงถึง 20%นาน 3 turn นะครับ เหมือนกับการ์ดอัพ rank ของโกเทอร์ขั้น 3 เลยนะเพื่อนๆสำหรับท่านี้นะครับ เอาจริงคือถ้ามันจะโดนปรับโดน nerf อะไรเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยนะ เพราะว่ามันโกงมากๆเลยครับ ส่วน ultimate ไม้ตายนะครับทำอะไรได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะโจมตี 1 เป้าหมายนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราคริ 3 เท่าครับสำหรับไม้ตายนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ เหมือนกับซาริเอลธรรมดาใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถอัพตันเลเวล6ได้นะครับ อันนี้ผมบอกเลยจะเป็นอีกเรื่องเลยครับ เพราะว่ามันจะบล็อกเอฟเฟกต์พิเศษนะครับของ skill ทั้งหมดเลยนะ รวมไปถึงท่าไม้ตายด้วยครับ ที่สำคัญยังลดความแรงของท่าไม้ตายถึง 30%นาน 2 turn ด้วยเพื่อนๆ คือต้องบอกว่ามันเหมือนแบบได้เอฟเฟกต์ของจันโดล่ากับวาเลนติ MK2 แบบฟรีๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าโคตรโคตรโกงครับ ถ้าเกิดอัพตันได้นะ ส่วนเอกลักษณ์หรือว่า passive ของรูเชลตัวนี้นะครับ จะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของเผ่านางฟ้านะครับ 8%ทุกๆ ครั้งที่ตัวละครฝ่ายเราใช้การ์ดประเภทตั้งท่าหรือว่า buff นะครับ ซึ่งจะสามารถ stack ได้สูงสุด 5 ครั้งนะ ก็สำหรับ passive นี้นะครับ ถือว่าเป็น passive ค่อนข้าง late game นะ คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ใช้การ์ด buff ไปเรื่อยๆ stat ของฝ่ายเราเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนเมตตานะครับ ก็สำหรับเมตตานี้นะครับต้องบอกว่าเอามาเคาน์เตอร์สาย buff กับตั้งท่าเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูที่เราโจมตีเนี่ยบนหัวนะครับมี buff อยู่กี่อัน ตั้งท่าอยู่กี่อันนะครับ แต่ละอันเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของเราได้ 5%นะ แล้วก็ไอ้ 5%ที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันจะเพิ่มก่อนที่เราจะใช้ skill โจมตีไปที่ศัตรูด้วยครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ ก็สำหรับ Gacha ในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมมาแนะนำเพื่อนๆอีกนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดใครที่ไม่รีบนะครับ ผมแนะนำว่าให้รอดู patch Update ของญี่ปุ่นนะครับ ที่กำลังจะ Update ในวันพุธนี้นะ ว่ามันมีตัวละครอะไรใหม่ น่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจเปิดตู้ Fest ที่จะ Update มาในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะผมบอกเลยว่า หลังจาก Update พรุ่งนี้นะครับ ตู้ถัดๆไปเนี่ยคือมันจะมีแต่ตัวละครที่น่าเปิดทางนั้นเลยนะ เพราะว่าข้อมูลที่หลุดออกมานะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นตัวที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย patch ต่อไปนะครับจะเป็น patch Ragnarok นะ จะมีตัวละคร Ragnarok หนึ่งตัวนะครับที่ผู้หญิงผมทองนะครับที่เป็นอัศวินอ่ะกับน้อง diane นะครับสีเขียวนะ ต้องมาดูกันว่า 2 ตัวนั้นเนี่ยมันจะโหดมากน้อยขนาดไหนนะ แล้วก็เดือนหน้านะครับต้นเดือนหน้ามีโอกาสสูงมากกิจกรรม collabo ใหม่จะ Update เข้าเกมมานะครับ ถ้ามันเป็นตามข้อมูลที่หลุดออกมานะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะใช้เพชรอะไรยังไงนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะครับ คิดให้รอบคอบแล้วก็รอดู Update อย่างเซิร์ฟแม่ก่อน เพราะว่าเซิร์ฟเราเนี่ยต้องบอกว่าได้เปรียบเซิร์ฟแม่ญี่ปุ่นมากๆนะ พอทุกอย่างเนี่ยมันแทบจะ Update เหมือนกันเลยครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดได้เปรียบของเซิร์ฟเวอร์ global เลยนะ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าเอาจุดได้เปรียบตรงนี้เนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยเพื่อนๆ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมการทำคลิปต่อไป ยังไงก็ช่วยกดไลค์ subscribe นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ